ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็นำทุกท่านมาศึกษาต่อเนื่องสำหรับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับสำหรับองค์นี้ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกุเก่านะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่พิเศษมากนะครับ ผมเชื่อว่า ท่านที่สะสมนะครับสำหรับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ น่าจะ แทบจะไม่เจอกันเลยนะครับสำหรับ ลักษณะพิเศษแบบนี้นะครับ ก็คือองค์พระจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เราจะเห็นชายจีวรอยู่ตรงนี้นะครับ ที่พิเศษก็คือเราจะเห็นคราบกุนะครับ ที่แสดงบ่งบอกถึงความเป็นบางขุนพรหมนะครับ ชัดเจนสำหรับองค์พระ แต่ที่พิเศษคือเราจะเห็นเส้นนะครับ เส้นเนี้ครับ จะเป็นร่องรอยของการ วางด้วยเส้นเกศานะครับ ลงลงที่องค์พระนะครับ อย่างเงี้ยบางบางเส้นนี่หลุดไปแล้วนะครับ แต่ก็จะมีร่องรอยอยู่แสดงว่ามีการติดมาตั้งแต่แรก แต่บางเส้นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เส้นเกศาถูกฝังที่องค์พระนะครับ